โช้คอัพ Monroe รุ่น OE Spectrum เป็นสเปค standard อัปเกรดเพิ่มความนุ่มนวลลดอาการโคลงเคลงย้วยส่าย สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ Suzuki Swift เข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพและอัปเกรดช่วงล่างนะครับด้วยชุดนี้ครับผมโช้คอัพ Monroe รุ่น OE Spectrum เป็นสเปค standard อัปเกรดเพิ่มความนุ่มนวลลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายเพิ่มความมั่นคงมั่นใจเวลาขับขี่เดินทางใกล้หรือเดินทางไกลนะครับไม่ว่าจะการเปลี่ยนเลนหรือการขับเดินทางไกลนะครับที่ให้ความรู้สึกกระชับเพิ่มขึ้น และผู้โดยสารจะรู้สึกเมารถน้อยลงนะครับผมตัวโช้คอัพนะครับจะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับช่วงล่างของ Suzuki Swift ได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งพร้อมกับสปริงอัปเกรดของ YSS Comfort Series นะครับเป็นตัวสีขาวความสูงเดิมนะครับเพิ่มเติมเรื่องของความนุ่มนวลให้ช่วงล่างได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับอะไหล่ในส่วนพวกต่างๆนะครับอย่างเช่นเบ้าโช้คกันกระแทกและกันฝุ่นนะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี้พร้อมบริการติดตั้งและตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Suzuki Swift อยู่หรือจะเป็นรถยนต์รุ่นใดปีใดอยากเข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพอัปเกรดช่วงล่างเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองบริการครบจบที่เดียวแบบนี้โทร 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ